ครับวันนี้เรา ออกเดินทาง จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเราจะไปตามล่าหา ทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับ อ่า พอฟัดพอเหวี่ยงกับทุเรียนเมืองนนท์นะครับทุเรียนเมืองนนท์นี่ก็ กิโลละประมาณเท่าไหร่ท่าน
พัน
ประมาณหมื่น
ไม่รู้ว่าลูกลูกมัน เป็นหมื่นอะ
ลูกหนึ่งเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะไป ตามหาทุเรียนที่อร่อยที่สุดในโลกเอ้ยในประเทศนะฮะ ลูกเล็กๆเขาเรียกว่าทุเรียนอะไรครับ
หลงลับแล
หลงลับแลนะครับ
กับอ่าลิ้นลิ้นลับแล
สนนราคาทั่วไป
ถ้า ซื้อที่กรุงเทพ
ครับ
ศูนย์กลางประเทศ หลงลับแล กิโลละห้าร้อย
ไอ้ยา
แล้วก็ลิ้นลิ้นลับแลกิโลละเจ็ดร้อย
กิโลละเจ็ดร้อยนะครับ
ครับ
มันอร่อยแตกต่างกันกับ ทุเรียนทั่วไปยังไงครับแบบหมอนทองหมอนทองก็โลละเท่าไหร่เจ็ดสิบเก้าสิบอ่าประมาณนี้
เก้าสิบ
ชะนีก็คงจะใกล้เคียงกันแล้วหลงแล้วครับ
มันเป็นทุเรียนพันธุ์ผสมพื้นเมือง
ครับ
แล้วก็ เม็ดจะ ลีบ
โอ้
เนื้อเยอะ
อ๋อแต่เข้าใจว่าลูกเล็กนะ
ลูกเล็กแต่เนื้อเยอะเต็มพูแล้วก็ เนื้อจะละเอียด ไม่ หวานเลี่ยนกลิ่นไม่เหม็นสำหรับคนที่ไม่ชอบกินทุเรียนไอเนี้ยกินได้
อ๋อครับครับ เราไปเจอกันที่ตลาด
ที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่าเป็นอ๋อนี่ตลาดเทศบาลหัวดงแหล่งเลย
อ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเลยกินทุเรียนที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
เดี๋ยวผมไปแงะเอาที่บ้าน
อือหืออันนี้เราแกะกันให้เห็นเลยครับ
เดี๋ยวไปให้
เนี่ย
ทุเรียนสวนนี้อันนี้เรียกว่า
หลงลับแล
หลงลับแล
อือหือ
ห่อไปนะ ไปกินที่โน่น
ที่บ้าน
อันนี้ติดไหม
ช่องสามก็มาออกที่นี่
ไม่ต้องครับไม่ต้องอ๋อติดติดติดทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดแล้วครับตอนนี้เราซื้อไป อ่า อยู่ที่สวน
นี่ผมก็ส่งไปเชียง
ติดใจมานี่นะ
ผมก็ส่งไปเชียงใหม่
เป็นไงครับ
ทานได้เลยถึงเชียงใหม่
เป็นไงครับ
หลงครับ
หนีด้วย
โอ้โห เยี่ยม
ต้องห่อเยอะนะเดี๋ยวมันสุก
เป็นไงครับความรู้สึกของการกินหลงครับ
ใส่ไปยัง
ก็รู้สึกว่าแพง <laughs> แต่ว่า
สาม
ของดีอุตรดิตถ์มันต้องแบบ นะก็มันก็อร่อยจริงอ่ะ เมื่อก่อนมันถูกกว่านี้เยอะนะ เมื่อก่อนที่มันยังไม่ดังอะนะ
หลง กับหลินมันมันแตกต่างกันยังไงครับ หลินจะอร่อยกว่า ขายที่กรุงเทพราคาเท่าไหร่หลิน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยถ้าหลงล่ะครับ หลงห้าร้อยนะครับ
แต่ซื้อที่นี่ถูก
ซื้อที่นี่ถูกซื้อจากสวน
ผมซื้อที่นี่ ผมซื้อที่นี่ราคาสวนครับสองร้อย
แล้วอันนู้นล่ะครับ
สามร้อยห้าสิบ
หลินสามร้อยห้าสิบนะฮะ
ไปอยู่กรุงเทพเจ็ดร้อย
โอ้โห
อยู่ที่นี่อ่าหลงหลงที่นี่โลละสองร้อย
ค่าขนส่ง
ไปขายที่กรุงเทพห้าร้อย
อืม
นี่ผมจ่ายแล้วเนาะพันหก
เวลาเขา
ยังรูปหล่อยังไม่ได้เลือก
รูปหล่อยังไม่เลือกครับ ลิ้นกับหลงมันกินกินแล้วมันไม่เหมือนกันยังไงครับคุณรู้หรือเปล่าครับ
ต้องชิมครับ ต้องชิมครับต้องชิม
ก็บอกแล้วค่อยมองหน้าแล้วไม่มานี่
ผมชิมแล้วครับ เขามีให้ชิมด้วยเมื่อกี้
อันนี้ขายราคาส่ง อันนี้เรามาออกช่องสาม
ราคาสวนราคาสวน
แล้วสามลูก
ทุกปี
ออกช่องสามทุกปีออกที่ร้านนี้นี่เอง
ชิมกันอะไรกัน
ซื้อไปสามลูกแล้วว่า
ซื้อร้านนี้ร้านเดียว เนี่ยดูข้างหน้าที่คะเอากระหนกแล้วก็ดูดีๆนะคะมันจะออกไม่แค่นะคะ
อือหือไปแล้วครับ หิ้วแล้วครับไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด น้ำตกแม่พูน
เมื่อก่อนนู่นตลาดเขาอยู่ตรงนู้นน่ะตรงที่สร้างเทศบาลหัวดง มันเปลี่ยนเป็นเทศบาลไปแล้ว
ออกจากตลาดมาแล้วนะครับตอนนี้ได้ทุเรียน หลงลับแลมาได้ หนึ่งหอบใหญ่ ตอนช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤษภานะครับฝนยังไม่ตก ได้ทราบข่าวมาว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกบอกว่าถ้าเกิดว่า ตอนฤดูออกเนี่ยจะตอนนี้จะเป็นช่วงที่ทุเรียนอร่อยที่สุด นะครับถ้าเกิดว่า เลยจากช่วงนี้ใช่ไหมครับท่าน
เอ่อ
ถ้าฝนตก
หลังจากนี้สักสองอาทิตย์ฝนเริ่มลงแล้วเนี่ย ทุเรียนจะกินไม่ได้ครับมัน
ทำไมครับ
ฝนน้ำมันเยอะปุ๊บก็จะน้ำจะซึมเข้าไปในไส้ในแกนทุเรียนมันจะแหลกไม่ไล่
อ๋อ แปลว่าตอนช่วงนี้คือตอนช่วงที่ทุเรียนอร่อยที่สุดถูกไหมครับ
และก็แพงที่สุด
แพงที่สุดด้วย
คือถ้าอยากถูกกว่านี้ก็หลังจากนี้สองอาทิตย์ค่อยไปซื้อแต่ว่ามันก็จะ
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่อร่อย
ครับซื้อไปเสียของ
เป็นไปได้
ราคาก็คงจะถูกกว่านี้อีกไม่มากเท่าไหร่
น่าจะน่าจะถูกลงเยอะนะเพราะว่ามันแทบจะขายไม่ออกแล้วแหละ
อ๋อ ช่วงนี้คือช่วงที่ทุเรียน
อร่อยที่สุดแล้วก็แพงที่สุด
โอ้โห เรามากลับไปบ้านนะฮะวันนี้เราซื้อไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปแงะกิน ทุเรียนที่เรียกชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลกเอ้ยในประเทศใช่ต้องในโลกสิ เพราะเพราะโลกเพราะในโลกนี้คงไม่มี เขาขายทุเรียนที่ไหน นะครับ ลูกเล็กๆมีไม่กี่ ไม่กี่
ไม่กี่ภู
ไม่กี่ภูไม่กี่เม็ดนะแต่อร่อย ตกเฉลี่ยต่อคำนี่อาจจะเป็น คำละห้าสิบบาทได้ใช่ไหม
ประมาณนั้นก็
ประมาณนั้น
ซื้อกิน ให้มันหายอยากอ่ะ
โอ้โห
อย่ากินเป็นล่ำเป็นสันไปกินหมอนกินเอ่อกินชะนีกินอะไรดีกว่ากินก้านยาวดีกว่า
อ๋อครับ
ไปกินให้มันกินให้มันอิ่มให้มันแบบสะใจนะ
ครับ อันนี้คือทุเรียนพรีเมียมแท้ๆ
อ่าประมาณนั้น
ครับเดี๋ยวเราเรากลับไปถึงบ้านแล้วเราไปแงะ แล้วก็ชิมกันให้จะๆให้เห็นเลย ว่ามันอร่อยขนาดไหน เชิญตามเรามา เราจะไปชิมทุเรียนที่อร่อยสุดในโลกกัน ครับหลังจากได้มาแล้ววันนี้เรามา sample หนึ่งลูกจะจะเห็นเห็น ฉีกกันแบบ แบบนี้เลยอันนี้ทุเรียนอะไรครับ
หลงลับแลครับ
หลงลับแลนะครับ แงะครับปืดอือหือ โอ้ยสุดจริงๆนะครับ
มันจะลูกเล็ก
ครับ
แต่ว่า เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่พัฒนาขึ้นมา ทำให้เม็ดมันเล็กลง แต่ว่าเนื้อเยอะขึ้น
โอเคเราจะเริ่ม เราจะเริ่มกินกันเลยครับ แล้วเราก็ มาจัดการกันเลยครับ ชิม หลงลับแล เม็ดแรกของปีนี้
นะครับ เม็ดมันจะเล็ก เห็นไหม
โอ้โห
ทุเรียนพื้นเมืองส่วนใหญ่เนี่ยเม็ดจะใหญ่และเนื้อจะน้อย อันนี้เขาพัฒนาสายพันธุ์ทำให้เม็ดมันเล็ก เนื้อเยอะ อ่า อาจจะไม่สวยงามนะครับ
น้ำ น้ำลายไหลแล้วครับ
อืม ถ่ายวิดีโอมันถ้ามันได้กลิ่นด้วยจะดีมากเลยหอม แล้วก็กลิ่นไม่แรงอ่ะ หวานกำลังดี เนื้อละเอียด อ่า อร่อยอ่ะ <laughs>
เราจบ การรีวิวทุเรียนอร่อยที่สุดในโลกไว้เพียงเท่านี้เพราะ คนถ่ายรูปหิวนะครับ อือหือไม่มีเม็ดนะฮะ